私の演奏で震えられることを光栄に思うといいですよ。
これでより多くの悲劇を防げるなら、私は逃げません。
戦場で響く楽の音には注意をしろ。特に Leithania 人が愛好。
สวัสดีครับพี่ก๊อฟนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Arknights นะครับสำหรับผู้เล่นเก่าเซิร์ฟ global ก็จะเหงาๆนิดนึงนะครับดังนั้นพี่ก็เลยเอาข่าวๆจากเซิร์ฟจีนมาให้กันนะครับวันนี้มีข่าวอัปเดตก็ค่อนข้างจะเป็นกิจกรรมใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับแต่ก่อนจะเข้าเรื่องนะครับขอแนะนำสปอนเซอร์ก่อนนะครับนี่คือ PowerPay นะครับบริการรับเติมเงินหากต้องการจะเติมเกมเกมไหนนะครับอย่างเช่น Azur Lane Arknights Genshin Impact เนี่ยพี่แนะนำค่ายนี้เลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับปลอดภัย 100% นะครับแล้วก็อีกหนึ่งเจ้านะครับ LDplayer โปรแกรมจำลอง Android บน PC นะครับเอาง่ายๆก็คือเล่นเกมมือถือบนคอมพิวเตอร์นั่นแหละนะครับหากจะเล่น Azur Lane Arknights พี่แนะนำเจ้านี้นะครับถือว่าเสถียรแล้วก็กินทรัพยากรเครื่องค่อนข้างต่ำนะครับก็แนะนำกันนะครับ เอาละมาเข้าเรื่องของวันนี้นะครับจากตัวอย่างข้างต้นนะครับเราจะได้เห็นว่ามันเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องดนตรีแล้วก็มันเกี่ยวกับ Leithania ซึ่งตอนครบรอบ3ปีจีนเนี่ยเขาก็ประกาศมาแล้วนะครับว่าเขาจะเล่นเนื้อเรื่องของเมืองนี้ซึ่งพี่คิดว่าก็คงจะเป็นกิจกรรมนี้แหละจะเป็นกิจกรรมเปิดตัว Witch King นะครับและอาจจะมีคนงงนะครับพี่เคยทำซับเกี่ยวกับเรื่อง Witch King ไว้ครั้งหนึ่งนะครับมันเป็นเรื่องเล่าตำนานเก่าแก่เกี่ยวกับเมืองนี้ถามว่าเก่าแค่ไหนนะ50ปีย้อนไปเท่านั้นเองนะครับก็ไม่ได้เก่ามาก และหากเราย้อนความนะครับ Leithania เขาพูดถึงเรื่องอะไรบ้างที่นี่มันเป็นดินแดนเวทมนต์ธีมมันจะคล้ายๆกับ Elden Ring ที่กำลังดังอยู่ตอนนี้นะถ้าย้อนไปกว่านี้ก็คือ Dark Souls มันก็จะมีความ dark dark หน่อยแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่นี่เป็นเมืองดนตรีนะเขาบอกว่าที่เนี่ยที่รุ่งเรืองมี2เรื่องนะครับวิทยาการเวทมนต์เกี่ยวกับเรื่อง art เกี่ยวกับเรื่องดนตรีก็อีกเรื่องนึงและด้วย2เรื่องนี้รวมกันเนี่ยทำให้ดินแดน Leithania เนี่ยเป็นดินแดนที่มั่งคั่งเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจด้วยนะครับเรื่องนี้เคยกล่าวไว้ในกิจกรรมที่ชื่อว่า Twilight of Volume นะครับและในตัวอย่างข้างต้นอาจจะมีคนสงสัยว่า Hibiscus มาเกี่ยวอะไรกับเมืองนี้คือสมัยน้องยังเด็กน้องเคยมาเรียนดนตรีที่นี่นะครับแล้วในอีเวนต์นี้นะครับน้องก็มาทำภารกิจที่เมืองที่ชื่อว่าวิสเซอร์ฮามซึ่งเป็นเมืองเคลื่อนที่หนึ่งของ Leithania ซึ่งตอนขณะ Hibiscus เนี่ยไปทำภารกิจอยู่ที่เมืองนี้นะครับมันเป็นช่วงคอนเสิร์ตพอดีเป็นเหมือนช่วงงานเทศกาลยิ่งใหญ่นะครับผู้คนต่างมีความสุขกับการร้องรำทำเพลง แต่ในเหตุการณ์นี้นะครับเขาบอกว่าณใจกลางมันมีท่วงทำนองที่ถูกผนึกไว้หลายทศวรรษนะครับมันกลับขึ้นมาดังอีกครั้งหนึ่งจะเรียกว่าเป็นมหันตภัยเงียบได้ไหมมันคงไม่เงียบเพราะว่ามันเป็นเพลงมันเป็นท่วงทำนองที่น่าจะสร้างภัยพิบัติได้พอสมควรนะครับก็คงจะไม่แปลกนะครับที่นี่เป็นเมืองเวทมนต์ที่นี่เป็นเมืองดนตรีแล้วท่วงทำนองปริศนาที่ถูกผนึกไว้ได้หลายทศวรรษเนี่ยมันจะมีเวทมนต์ผนึกไว้ในนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วใครล่ะทำอะไรเพื่ออะไรและนั่นน้องๆต้องไปหาคำตอบในเรื่องกันเองนะครับซึ่งกิจกรรมนี้จะเข้าวันที่9ที่จีน แต่ในเบื้องต้นเนี่ยพี่ขอดูจากที่ทำซับไว้นะครับภาพแรกเราจะเห็นฟลุตนะครับเครื่องดนตรีชนิดเป่าเนี่ยและเขามีข้อความกำกับไว้ว่าท่านเขาแห่งยูติก้าเนี่ยทายาทโดยชอบธรรมของ Leithania ณวันนี้นะครับพี่ไม่รู้จริงๆว่าท่านเขาแห่งยูติก้าเนี่ยคือใคร อาจจะเป็นชื่อจริงของสักหนึ่งตัวละครก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวละครในเกมเนี่ยมักใช้ code name แล้วชื่อจริงก็จะใช้แยกอีกต่างหาก อาจจะเป็นตัวละครใหม่ที่เราเห็นวันนี้ก็ได้ ซึ่งประโยคถัดไปเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสายเลือดสุดท้ายของ Witch King ที่หลงเหลืออยู่นะครับ ซึ่งดังนั้นการที่เป็นทายาทโดยชอบธรรมของ Leithania เนี่ยก็คือถูกต้อง และภาพถัดไปเนี่ยมันเป็นหอคอยม้วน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 ขึ้นไปนะครับ อันนี้น่าจะเป็นหอคอยของ Witch King แล้วเขาบอกว่าเมื่อนั้นเนี่ยเขาจะได้เป็นอิสระนะครับ จุดนี้หากเราย้อนไปดูตัวอย่างที่แล้วนะครับ คือ Witch King เนี่ยถูกปล้นบัลลังก์ไปจาก2แฝดนะครับ การพูดถึงทายาทโดยชอบธรรมเนี่ยหมายความว่าเนี่ยคือจริงๆแล้วเจ้าของบัลลังก์คือคนนี้ แต่ตอนนี้โดนปล้นโดนชิงไป ซึ่งคนที่ครองบัลลังก์อยู่ก็คงไม่ชอบธรรม และในท้ายที่สุดถ้าทายาทโดยชอบธรรมเนี่ยได้บัลลังก์คืนเขาจะได้เป็นอิสระอย่างนั้นเหรอ ซึ่งข้อความถัดไปนะครับเป็นเหมือนการถามตัวเองแบบว่าอิสระเหรอตั้งแต่จำความได้เนี่ยข้าไม่เคยรู้เลยว่าแท้จริงแล้วอ่ะอิสระมันคืออะไร และภาพต่อไปนะครับจะเห็นว่ามีคนเสื้อขาวกำลังเล่นไวโอลินขนาดใหญ่ที่ชื่อว่าวิโอลาอยู่นะครับซึ่งมันเหมือนเป็นการคุยกันประโยคแรกเนี่ยบอกว่านี่วันนี้นายดูตื่นเต้นเป็นพิเศษเลยนะรู้ไหมซึ่งอันนี้พี่เดานะประโยคแรกน่าจะเป็นเด็กผู้ชายผมดำที่เป่าฟลุตนะครับเป็นคนถามซึ่งน้องผมขาวอันนี้ไม่กล้าเดาเพศเลยแต่ในเบื้องต้นพี่ขอเดาว่าเป็นผู้ชายนะครับน้องคนนี้ก็ตอบว่านั่นก็เพราะว่าเวทีในวันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ได้รู้สึกถึงความหมายของการมีชีวิตอยู่ไงล่ะวันนี้น้องคนนี้ก็เลยตื่นเต้นเป็นพิเศษนะครับซึ่งหมายความว่าก่อนหน้านี้เนี่ยน้องไม่รู้ความหมายของการมีอยู่เลยการอยู่ก็คงอยู่ไปวันๆประมาณนั้น ซึ่งในต้นก็บอกว่าไม่มีอิสระเลยทีนี้ก็บอกว่าเพิ่งได้รู้ความหมายของการมีชีวิตดังนั้นวันนี้จะเป็นวันที่ ทั้งคู่ดูจะมีความสุขมากนะครับ แล้วเพลงสีของภาพโทนสีของภาพนะครับ <laughs> ใจคอไม่ดีเลยคือถ้าคุณจะเล่นประเด็นนี้นะขอสวยๆหน่อยนะ พี่ไม่ชอบการจากลา พี่ให้ความรู้สึกนี่เหมือนเป็นคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายอ่ะซึ่งภาพถัดไปบอกว่ายินดีต้อนรับทุกท่านสู่ดินแดนพระอาทิตย์ตกดินวิสฮามตะดามซึ่งเป็นประโยคเปิดม่านน่าจะเป็นงานคอนเสิร์ตออเคสตราสักอย่างซึ่งเวทีดูสวยอลังการมากนะครับ แล้วก็บอกว่าดนตรีเป็นดั่งกระจกที่สะท้อนให้เห็นชีวิต และดนตรีเป็นดั่งดวงตาที่มองโลกขณะที่ผู้คนต่างก้าวเดิน ตัดมาที่ภาพเหมือนปราสาท เหมือนเครื่องดนตรีด้วย ก็มีตั้งคำถามว่านี่มันปราสาทหรือว่าเครื่องดนตรีขนาดมหึมากันแน่ พี่ว่าไอ้นี่แหละน่าจะเป็นจุดผนึกของท่วงทำนองปริศนาที่จะสร้างมหันตภัยร้ายยิ่งใหญ่นะครับอาจจะมีคนไปปลุกมันขึ้นมาอาจจะแบบไอ้ปราสาทนี้มันน่าจะเล่นได้เหมือนจะเป็นแบบออร์แกนขนาดใหญ่เลยแล้วตรงนี้ก็จะเป็นการแนะนำตัวละครใหม่2ตัวเก่า1ตัวนะครับมาดูคนแรกนะครับคนนี้ชื่อว่าเชนนี่นะครับเป็นภาษาโปแลนด์ก็เลยอ่านแบบนี้พี่คนนี้นะครับเป็นเสมือนครูสอนดนตรี หากเป็นเรื่องของดนตรีแล้วนะครับเชนนี่จะมั่นใจมากว่าเสน่ห์ทุกสิ่งทุกอย่างได้ใส่เอาไปในบทเพลงของเชนนี่แล้วนะครับแต่ว่ากลับด้อยค่าตัวเองนะครับคิดว่าตัวเองนั้นไร้ความสง่างามพี่คิดว่าเป็นการสื่อนะว่านักดนตรีเขาก็ใส่ทุกสิ่งทุกอย่างไปในเสียงเพลงอยู่แล้วคุณไม่ต้องสนใจรูปลักษณ์ภายนอกก็ได้และบทบาทของพี่ชายคนนี้นะครับอาจจะเป็นครูฝึกของอีก2คนก็ได้นะลองดูต่อไปนะครับคนนี้มาในรูปแบบของ Defender นะครับสายป้องกัน art และเมื่อขณะใช้ skill เนี่ยจะโจมตีเป็น art นะครับในกิจกรรมนี้ตัวนี้เป็นตัวละครแจกฟรีแล้วน้องสังเกตที่โล่นะครับมีเปียโนอยู่ด้วยก็คือใส่ความเป็นนักดนตรีลงไปในโอเปอเรเตอร์คนนี้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็คนที่2นะครับอันนี้เป็นตัวละครในตู้กาชานะแต่ว่าเป็นตัวละครที่เราคุ้นเคยนะครับก็คือ Hibiscus นั่นเองอันนี้คือร่าง5ดาวนะครับ Hibiscus the Purifier ก็ยังเป็น Medic เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าพัฒนาขึ้นคาดว่าจะโจมตีได้เพราะเห็นตัวอย่างนะครับก็เป็นร่าง Alter ของ Hibiscus นั่นแหละแต่ก็ไม่ใช่ limited นะครับถ้าสมมุติว่าเข้าตู้กาชาปุ๊บเนี่ยอนาคตก็มีโอกาสหาได้เรื่อยๆแล้วก็ไม่ใช่6ดาวนะ5ดาวนะครับ ทีนี้เรามาดูคนที่เป็นไฮไลท์นะครับคนนี้เป็นตัวละคร6ดาวซึ่งก็คือน้องหัวดำก่อนหน้านี้คนนี้มี codename ชื่อว่า Ebenholz นะครับซึ่งเป็นภาษาเยอรมันณวันนี้ข้อมูลของตัวละครนี้ยังออกมาไม่มากนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยเห็นรูปน้องเนี่ยอยู่หลังตำนานของ Witch King ซึ่งภาพจะอยู่คู่กับคนที่เป็นหัวขาวซึ่งทั้งคู่ก็น่าจะเป็นเผ่าเดียวกันนะครับก็คือเผ่าคลาพิน่าก็คือเผ่าแกะแพะกวางนะครับวงเดียวกันหมดคนนี้ดูเป็นแพะนะหมายถึงเผ่าแพะนะครับไม่ใช่เป็นแพะรับบาปในความหมายของคนไทยนะครับ เมืองนอกนี่แพะรับบาปมีไหมไม่น่าเนาะ คนผมขาวก็น่าจะเป็นเผ่าเดียวกันนะครับหรือว่าทั้งคู่ก็คือทายาทโดยชอบธรรมของ Witch King อันนี้ไม่รู้นะครับได้แต่เดาตอนนี้ และในตัวอย่างนะครับอันนี้น่าจะเป็นของคนผมดำบอกว่ามีบางสิ่งชั่วร้ายสิ่งชั่วร้ายนั้นนะคอยกัดกินอยู่ในอกของข้า และไอสิ่งชั่วร้ายเนี่ยมันก็มีพลังเหลือล้นมันล่ำร้องมันคำรามอยู่ในตัวของ อีเบนฮอนทำไมถึงเป็นคนนี้เพราะว่าภาพถัดไปเนี่ยจะเป็นรูปของอีเบนฮอนกำลังแอบดูอะไรอยู่นะครับและคำพูดที่ว่าพวกมันบังคับให้ข้ายอมแพ้ต่อมัน พวกมันเนี่ยบังคับให้คร่ำครวญทรมานแด่ความทุกข์ยากแห่งโชคชะตาแต่อีเบนฮอลไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับก็คือไม่ยอมอ่ะข้าจะปฏิเสธพวกมันก็เป็นอันจบตัวอย่างของกิจกรรมนี้นะครับซึ่งกิจกรรมนี้ชื่อว่า Lingering Echo ที่แปลว่าเสียงสะท้อนที่เอ้อระเหยนะครับและภาพสุดท้ายเนี่ยทั้ง3คนนะครับตัวละครใหม่ที่เราได้เห็นหน้ากันเนี่ยกำลังเล่นดนตรีอยู่ แล้วคนที่นั่งมองอยู่ก็คือไฮบิคัสมาดูทีละประเด็นนะครับตัวละครตัวนี้สุดท้ายกลายเป็นโอเปอเรเตอร์ของโรดไอแลนด์ดังนั้นเราเดาได้ว่าในเบื้องต้นเนี่ยอยู่ในฝ่ายดีคนนี้พี่ยังไม่กล้าเดานะครับว่าคือคนที่เป็นทายาทโดยชอบธรรมของ Witch King หรือเปล่า แล้วในตัวอย่างเขาได้พูดถึงพลังชั่วร้าย ในตัวของ Ebenholz นะซึ่งน้องเหมือนต้องสู้กับมัน ซึ่งเรื่องแบบนี้พบเห็นได้ในหลายๆเรื่องราวนะครับ ก็มีพลังเยอะล่ะ แต่ถ้าแกจะไปหยิบยืมพลังเนี่ยเฮ้ย แกต้องเอากูไปด้วย กูชั่ว เอาดูใกล้ๆในเกม Arknights ก็มีคนหนึ่งอ่ะอีฟีดหากรับพลังมาจะควบคุมตัวเองไม่ได้ ดังนั้นเรารู้ว่า Ebenholz เนี่ยมีพลังอำนาจมืดอยู่ในตัว แต่พยายามกดมันอยู่ควบคุมมันอยู่ แล้วตอนนี้คือเข้ามาที่โรดไอแลนด์อาจจะมีประเด็นเรื่องให้ด็อกต้าช่วยสอนให้ควบคุมมันก็ได้ พี่นึกถึงดาร์คฟีนิกซ์ใน X-Men นะ แล้วตัวด็อกต้าเนี่ยคล้ายๆกับ Professor X ทีนี้มาดูใน gameplay กันบ้าง ตัวละครตัวนี้เป็น caster สายชาร์จนะครับ ในเกมเรียกว่า Mystic Caster ก็ตอนว่างๆเนี่ยมันจะเก็บพลังไว้ และหาก ชาร์จถึงขีดสุดเนี่ยจะยิงแรงมาก เป็น caster สายที่ยิงแรงต่อนัดนะครับ แรงที่สุดเลย ในตัวอย่างมันเหมือนสร้างเงาฝูงแพะขึ้นมานะครับ แล้วมันก็ระเบิดตูม AOE ได้แน่นอนล่ะ แต่ว่าเงื่อนไขและการสร้างเงาขึ้นมาเนี่ยยังไงยังไม่ทราบนะครับ แล้วอีกท่าหนึ่งเราจะเห็นว่าอันนี้น่าจะชาร์จยิงถึงขีดสุดฮะน่าจะแบบรวบรวมพลังวันเกงกิแล้วมันน่าจะเป็นตูมที่ใหญ่มาก ต้องรออีกประมาณสัก 2-3 วันเดี๋ยวข้อมูลชัดๆจะมานะครับ และเข้าจริงเนี่ยก็คือวันที่ 9 นะครับ ขอแวะดูการออกแบบนิดนึงนะครับ น้องเห็นว่าถือคทาเหมือนไวยทยากรใช่ไหมหรือไม้คทาฮอกวอตส์พ่อมดแม่มดในแฮร์รี่พอตเตอร์ก็ใช้กัน แล้วที่มือเนี่ยน้องจะเห็นว่ามีแสงนะครับ เหมือนจะมีลูกเต๋า3เม็ด อันนี้น่าจะเอาไว้ปล่อยพลังอะไรอย่างนี้ แล้วพอดู Art E2 นี่ดูชัดมากนะครับ ดูเป็นไวยทยากร ไวยทยากรคืออะไรใช่ไหมครับ ก็คือคนที่ควบคุมวงดนตรี ให้เป็นไปตามจังหวะนะครับ ซึ่งคนนี้เหมือนใช้ art สร้างเงา ซึ่งเป็นเงาแพะเนี่ย แล้วก็เล่นเครื่องดนตรีต่างๆ แล้วก็ควบคุมดนตรี อันนี้น่าจะเป็น skill หนึ่งที่เราเห็นนะครับ การออกแบบดูดีมากดู cool มากนะครับ แล้วตัวละครตัวนี้นะครับไม่ใช่ตัวละคร limited ข้อมูลร้อนๆในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ส่วนข้อมูลชัดๆต้องรอวันจริงแล้วล่ะ มาดูอื่นๆกันบ้างนะครับ ในงวดนี้มี skin เข้า 3 skin นะครับ คนที่ได้นะครับตรงกลางก็คือเฟมเทลเป็นธีมเกม เป็นธีม arcade เกมนะครับ ซึ่งคนแรกนี่ดูแปลกใจน้องเฟมเทลชอบเกมเหรอ แต่คนที่2เนี่ยไม่แปลกใจ เพราะว่าเขามาธีมเกมนานแล้วนะครับ ก็คือคิราระ และคนสุดท้ายนี่โคตรแปลกใจเลย อันนี้น่าจะเป็นคนแรกของแก๊งที่ได้ skin เปล่า ใช่แล้วออสตาได้ skin เกมนะครับ เก่งด้วย Top Ranking นี่คือชื่อของออสตาหมดเลย และดูชื่อเกม Cyber Boy 3 <laughs> แล้วก็เป็นการยืนยันนะครับว่าใน patch เนี่ยจะมีระบบเหมืองมา ซึ่งข้อมูลยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ อาจจะเป็นระบบที่ถ้าเราฟาร์มแล้วเนี่ยจะเอาของไปอัพโมดูลก็ได้ และตัวละครเหล่านี้คือตัวละครที่จะได้โมดูลใน patch นี้นะครับ ตัวของ e b e n Hall เนี่ยได้เป็นสาย caster charge ใช่ไหมดังนั้นน้องไอริสแล้วก็อินดิโก้เนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับ ดูจากรูป skill แล้วได้เหมือนกันทั้ง 3 ตัวเลย แล้วก็สาย Defender Heal นะครับ ซึ่งปกติก็เก่งอยู่แล้วโกงอยู่แล้ว ครั้งนี้ได้โมดูลนะครับ ซึ่งน่าสนใจนะว่าจะได้อะไรนะครับ คนที่ได้แบบแรกนะครับ มีซาเลีย เนียว แล้วก็น้องกัมมี่ Defender Heal อีกประเภทหนึ่งนะครับ คนที่ได้นะครับเบรมิชายแล้วก็ฮังนะครับ หวังว่าอันนี้คือจะยกระดับให้เก่งขึ้น จริงๆเบรมิชายก็เก่งอยู่แล้วนะ แต่ว่าฮังเนี่ยต้องการความเก่งเพิ่มนะครับ แต่ 2 คนนี้พิเศษนะครับ ก็จะเป็นโมดูลชิ้นที่ 2 คนที่ได้ก็คือ God Senger นะ ก็คือ Passenger เนี่ยได้อีก 1 อันนะครับ แล้วอีกคนหนึ่งที่แซงคิวขึ้นมานะ ก็คือสกาดีร่างแรก คือโมดูลอันก่อนเนี่ยคนยังไม่ประทับใจเท่าไหร่นะครับ พี่หวังว่าโมดูลอันที่2เนี่ย <laughs> หวังว่าจะแจ้งเกิดขึ้นมาได้นะครับก็ถามว่าแซงคิวใครมาก็คือแม็กเจแลนครั้งที่แล้วประกาศครบรอบ 3 ปี มีรูปแม็กเจแลนจะได้โมดูลอันที่ 2 แต่ว่าวันนี้ยังไม่มานะครับ ก็คงเป็นคิวหน้า และนี่คือตัวอย่างห้องใหม่ และนี่คือคนที่ได้เสียงจีนนะครับ และสุดท้ายนะครับ Operator Record คนที่ได้มีทั้งหมด 8 คนนะครับ มีฮัง อีเบนฮอล Hibiscus ร่างอัลเตอร์ เอิร์ธสปิริต น้องเกรอี้ สกาดีร่างแรกได้นะครับ แล้วก็ออสตารวมถึงทรอนดีฟอนนะครับ เอาละข่าวสารจีนก็จบลงนะครับ อันนี้ของจีนนะครับ ไม่ใช่ของ global ของ global เนี่ยถ้าจบกิจกรรมพี่เสือก็จะต่อด้วย CC หมายเลข 7 นะครับ ก็เตรียมพร้อม CC กันไว้นะครับ และก่อนที่กิจกรรมพี่เสือจะจบไปจะได้เจอพี่อีกหนึ่งครั้งในไลน์นะครับ เพราะว่าพี่ยังไม่ได้เล่นด่าน EX แบบ Challenge เลยนะครับ ส่วนวันนี้นะครับก็ประมาณนี้ละกัน หวังว่าน้องๆจะสนุกกับเกม Arknights นะครับ ถ้ามีอะไรคืบหน้ามีอะไรเพิ่มเติม ได้เจอพี่แน่นอนนะครับ เดี๋ยวพี่จะคาบข่าวบอกให้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ ขอให้น้องสนุกกับเกม Arknights นะครับ วันนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ
私の演奏で震えられることを光栄に思うといいですよ。
これでより多くの悲劇を防げるなら、私は逃げません。
戦場で響く楽の音には注意をしろ。特に Leithania 人が相手の時は。